สวัสดีครับวันนี้ผมก็จะมาอ่านมังงะเรื่องลำนำล่องนภาในตอนที่สี่ถึงตอนที่หกนะครับและเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาถ้าพร้อมแล้วไปชมกันเลย เจ้าหมีนั่นมันสมควรตายอย่างทรมานแล้วละมันฆ่าชีวิตของพวกเราไปถึงเจ็ดคนแล้ว หากว่าไม่ได้ท่านผู้เฒ่าก็ไม่รู้ว่ามันจะฆ่าพวกเราเพิ่มไปอีกเท่าไหร่ เชิญท่านกินได้ตามที่ท่านต้องการเลยนะ ดูท่าแล้วอาหารจะถูกปากท่านผู้มีพระคุณไม่น้อยเลยยังเหลืออาหารอีกห้าอย่างเลยนะ เพื่อที่จะหยุดเจ้าสัตว์ร้ายตนนี้ผ่านป่าของพวกเราตั้งหลายคนต้องเสียชีวิตด้วยน้ำมือของมันเฮ้ย ข้าเกรงว่าเจ้าสัตว์ร้ายตนนี้จะต้องกลายเป็นมารไปแล้วล่ะ ท่านผู้มีพระคุณท่านผู้เฒ่าท่านผู้มีพระคุณผู้เยาว์เจ้าหลิงซือและนั่วเอ๋อขอบพระคุณในความกรุณาของท่านเป็นอย่างสูงโปรดรับของตอบแทนนี้ไว้ด้วย หืม ฮ่าไม่มีใครเดือดร้อนไปมากกว่าแม่ลูกคู่นี้แล้วละทั้งบิดาและปู่ของนัวเอ๋อต่างก็เป็นพรานฝีมือดีที่สุดของหมู่บ้านเรา ได้โปรดอย่าปฏิเสธของตอบแทนของพวกเราเลยอย่างน้อยก็ให้พวกเราได้รับรองท่านในช่วงเวลานี้เถอะ ได้โปรดให้ข้าตอบแทนท่านแทนท่านพ่อและสามีข้าด้วย ท่านผู้มีพระคุณหากท่านไม่รีบร้อนเดินทางเหตุใดท่านไม่พักอยู่ที่นี่สักระยะล่ะเดินทางไกลกับแม่นางน้อยเช่นนี้หากได้หยุดพักสักหน่อยก็คงจะดีไม่น้อยเลยไม่ใช่หรอ งำ อืม ฮ่า ถ้าเช่นนั้นข้าต้องขอรบกวนท่านสักระยะก็แล้วกัน หอเจียจือของพวกเรามีทั้งหมดเก้าชั้นด้วยกันตำราล้ำค่าทั้งหมดของพึงไหลถูกเก็บเอาไว้ที่นี่ ศาสตร์แห่งขุนเขาทะเลและตำราทางโลกดั้งเดิมที่อาจารย์อาน้อยเคยศึกษาล้วนอยู่ชั้นแรก ยามนี้อาจารย์อาน้อยบรรลุขอบเขตกันลมปานสามารถเข้าสู่ชั้นสองได้แล้ว ชั้นนี้เต็มไปด้วยตำราความรู้ในขอบเขตกันลมปานที่ศิษย์พี่รุ่นก่อนศึกษาด้วยตนเองและรวบรวมความรู้ระหว่างการท่องยุทธภพเพื่อฝึกประสบการณ์ นอกจากนี้ยังมีความลับและข่าวลือเกี่ยวกับโลกแห่งการบำเพ็ญตนมากมายที่พวกเขานำกลับมาด้วย ข้าได้ยินมาว่าบางคนได้รับโชควาสนาดีๆจากเรื่องซุบซิบเหล่านี้อีกด้วยนะแต่แน่นอนว่าเรื่องแบบนั้นใช่ว่าจะหามันเจอได้ง่ายๆเสียที่ไหน นั่นคือหยกรายชื่อตำราที่บันทึกข้อมูลของชั้นนี้เอาไว้เห็นชิ้นเล็กๆแบบนั้นแต่มันถือว่าเป็นสารบัญของตำราทั้งชั้นนี้เลยทีเดียวอาจารย์อาน้อยลองใช้มันดูเลยก็ได้นะ ขั้นแรกก็ให้ถ่ายเทลมปราณเข้าไปภายในจากนั้นท่านก็ใช้สัมผัสศักดิ์สิทธิ์ ข้าพบแล้วละขอบคุณศิษย์หลานมาก <laughs> จะว่าไปแล้วอาจารย์อาน้อยกำลังมองหาสิ่งใดอยู่งั้นหรือไม่ใช่ว่าส่วนนี้เป็นตำราทั่วไปงั้นหรือ คือว่าข้ากำลังค้นหาบันทึกเกี่ยวกับจิตมารนะ เอ๊ะ นั่นมันคือปัญหาที่เกิดจากจิตดั้งเดิมของผู้ฝึกตนระดับสูงที่คอยขัดขวางมรรคาของการฝึกตน อาจารย์อาน้อยเพิ่งจะอายุห้าปีเท่านั้นคงไม่ใช่จิตมารจริงๆหรอกกะมั้ง ท่านผู้มีพระคุณท่านลองชิมดูว่าถูกปากท่านหรือไม่ อาถิง หากเจ้าอยากกินอะไรก็บอกนะได้เลยนะ นัวเอ๋อนัวเอ๋อเจ้าเจ็บของเสร็จหรือยังถึงเวลาไปหาท่านอาจารย์แล้วนะ ใกล้เสร็จแล้วขอรับท่านแม่ ข้ากำลังเตรียมยาไปให้ท่านอาจารย์อยู่ แม่นาง บ้านเจ้าเป็นโรงหมออย่างนั้นเหรอ เจ้าค่ะ ตระกูลของข้าเป็นหมอมาหลายชั่วอายุคนแล้ว ถึงแม้ว่าบิดาของนัวเอ๋อจะเป็นพรานป่า แต่นัวเอ๋อกลับชอบไปอยู่กับคุณตาของเขาเพื่อเรียนรู้วิธีการรักษาและการเก็บสมุนไพรตั้งแต่ยังเล็กๆ ครั้งแรกที่พวกเขาพบหมีตัวนั้นบนภูเขา ตาของเขาบอกนัวเอ๋อให้รีบหนีออกมา แต่ท่านกลับไม่สามารถหนีมาพร้อมกันได้ ภายหลังบิดาของนัวเอ๋อขึ้นเขาไปตามหาท่าน แต่เขาก็ไม่สามารถกลับมาได้อีกเลย ท่านผู้มีพระคุณต้องขอขอบคุณท่านมากจริงๆ ฮ่า ป่าละแวกนี้ยังพอมีอะไรให้ล่าอยู่อีกใช่ไหม เอ๊ะ ตาเต้าผู้นี้ทำอะไรมากไม่ได้ แต่หากให้หาเนื้อและหนังสัตว์มาช่วยแบ่งเบาค่าใช้จ่ายในบ้านของเจ้าก็พอจะทำได้อยู่บ้าง จะทำเช่นนั้นได้อย่างไร พวกเราได้ตกลงกันแล้วว่าข้าจะรับรองท่านผู้มีพระคุณให้ดี เรียกข้าว่าลุงเฉินเถอะ เจ้าตัวน้อยสองคนอยู่ในวัยกำลังโต ตาเฒ่าผู้นี้ก็กินข้าวเยอะซะด้วย เจ้าเป็นหมอจะต้องดูแลตัวเองให้ดีเสียก่อนถึงจะไปดูแลคนอื่นได้ ท่านลุงเฉิน ไม่นะ อาถิงก็อยากไปล่าหมีด้วย ท่านแม่ข้าไปก่อนนะ มนุษย์เกิดมา มนุษย์เกิดมา
มนุษย์เกิดมา
เป็นคนดีโดยธรรมชาติ เป็นคนดีโดยธรรมชาติ
เป็นคนดีโดยธรรมชาติ
ทุกคนเหมือนกัน ทุกคนเหมือนกัน
ทุกคนเหมือนกัน
ท่านอาจารย์ ท่านอาจารย์ไปลี ขออภัยที่ข้ามาสาย เออแม่นางน้อยผู้นี้คือ นี่ขอรับยาของท่าน นางคือหลานสาวของท่านปู่เฉิน เฉินอาถิงขอรับ โอ้ ที่แท้ก็เป็นหลานสาวของท่านผู้มีพระคุณนี่เอง ใช่แล้วขอรับ ท่านแม่ของข้าจะจ่ายค่าเล่าเรียนของนางในวันพรุ่งนี้ขอรับ ไม่ต้องหรอก ลำพังแค่ค่ายาทุกๆวันนี้ก็ อาถิง ท่านนี้ก็คือท่านอาจารย์ไปหลี่จี้ กราบคำนับท่านอาจารย์เร็วสิ ท่านอาจารย์ไปหลี่จี้ ท่านเก่งกาจมากเลยใช่ไหม ใช่แล้วละ ท่านอาจารย์เป็นคนที่เก่งกาจที่สุดที่ข้าเคยพบเห็นมาเลยละ เอ๊ะ เออ ท่านอาจารย์ท่านอาจารย์ท่านเป็นอะไรไหม หยุดก่อนนะถิงไม่ใช่ความเก่งกาจแบบนั้น โอ้ยเจ็บมากเลย หืม ท่านปู่เฉินอย่าได้โทษนางเลยขอรับเป็นความผิดของข้าเองที่หยุดนางไว้ไม่ทัน อาถิงปู่สอนวรยุทธ์ให้เจ้าไปทำไมเพื่อให้เจ้าไปรังแกคนอื่นๆเพียงแค่พวกเขามีความสามารถอย่างนั้นหรอหากว่าเจ้าสาวหมัดใส่ทุกสิ่งที่เจ้าเห็นไม่ช้าก็เร็วเจ้าจะกลายเป็นคนพาลอย่างแน่นอนเจ้าจงไปศึกษาเล่าเรียนให้เข้าใจถึงเหตุผลข้อนี้เข้าใจไหม ท่านลุงเฉินอาถิงยังเยาว์วัยนักยามที่นางเติบโตจะต้องสงบนิ่งมากกว่านี้แน่นอน เฮ้อข้าก็หวังว่าข้าจะยังอยู่จนได้เห็นวันนั้น ไม่นะท่านปู่เคยสัญญากับอาถิงเอาไว้แล้วว่าจะอยู่กับอาถิงตลอดไป จ้าจ้าจ้าแน่นอนว่าท่านปู่จะต้องอยู่กับอาถิงตลอดไปอยู่แล้วตอนนี้อาถิงเป็นเด็กดีแล้วปล่อยท่านปู่ไปทานข้าวเถอะท่านนะมีของจะมอบให้อาถิงด้วยนะไว้ค่อยไปดูกันหลังกินข้าวเสร็จแล้วดีไหม นี่คืออะไรหรอ ข้าเห็นว่ากระบี่ไม้อันเดิมของอาถิงน้อยเริ่มเล็กไปสำหรับนางแล้วเลยนึกขึ้นได้ว่าถ้าเป็นไม้ท่อนนี้อาจจะเหมาะเอามาทำเป็นกระบี่ของนางก็ได้ ท่านปู่ของข้าพบมันบนภูเขาในยามที่ท่านขึ้นไปเก็บสมุนไพรเป็นไม้ที่มีเนื้อแข็งและเหนียวไม่น้อยยามโดนน้ำไม่ผุกร่อนยามโดนไฟไม่เผาไหม้แต่เราไม่แน่ใจว่าเป็นไม้ชนิดใดกันแน่ดูเหมือนว่ามันจะเคยถูกฟ้าผ่ามาก่อนด้วย มันน่าจะเป็นกระบี่ที่ใช้ฝึกฝนได้ดีเลยทีเดียว ไม้ที่เคยถูกฟ้าผ่ามาก่อนอย่างนั้นเหรอหายากเลยนะเนี่ย ว้าว สุดยอดเลย ท่านลุงเฉินยินดีต้อนรับกลับเจ้าค่ะ ไม้ท่อนนี้ดูท่านับวันยิ่งแก่ยากขึ้นไปทุกที ใช่แล้วละมันหักสิวข้าไปตั้งหลายเล่มแล้วในช่วงครึ่งปีมานี้ มันน่าจะเพียงพอที่จะอยู่กับนางไปอีกหลายปีเลย สวรรค์ สวรรค์สีดำ ปัตภีสีเหลือง นางท่องตำราทั้งๆที่หลับไปแล้วอย่างนั้นเหรอ ท่านพานางไปนอนเลยดีไหม อย่าเลยท่านแม่ น้องถิงกำลังท่องจำในความฝัน อย่าปลุกนางเลย เป็นเช่นนั้นเหรอ ใช่แล้วนางกล่าวว่าท่องตำราในความฝันจดจำได้เร็วกว่า ข้าก็ไม่รู้ว่านางทำได้ยังไง แต่ดูเหมือนว่ามันจะได้ผลจริงด้วยนะ อากาศไร้ขอบเขต เวลาไร้สิ้นสุด
สุริยัน
จะว่าไปแล้ว
จันทรา
อาจารย์ไปหลีไม่ใช่คนของหมู่บ้านนี้อย่างนั้นหรอ ผ่านป่าของหมู่บ้านเราพบท่านบนถนนในภูเขา ตอนนั้นทั่วทั้งร่างของเขาเปียกชุ่มไปด้วยเลือด แทบจะเปิดประตูสู่ยมโลกอยู่ลอมล่อ
จันทรา
ท่านกล่าวว่าถูกโจรปล้นมา บ้านเกิดของท่านอยู่ไกลเกินไป และอาการบาดเจ็บก็ยังรุนแรงมากอีกด้วย เช่นนั้นท่านจึงพักฟื้นที่หมู่บ้านของเราไปก่อน เขาช่างน่าสงสารซะจริงๆ ร่างกายของเขาก็อ่อนแออยู่แล้ว ถึงจะพักฟื้นรักษาตัวเป็นปีก็ยังไม่ทุเลาขึ้นมากนัก และท่านอาจารย์ก็บอกว่าท่านจะต้องรักษาตัวให้หายก่อนจะกลับบ้านเกิด แล้วท่านยังบอกอีกว่า ญาติของท่านน่ากลัวยิ่งกว่าโจรภูเขาคนไหนๆเสียอีก หืม เอ๊ะ สุริยัน จันทรา สุริยัน จันทรา สุริยันขึ้นสูงลงต่ำ จันทราข้างขึ้นข้างแรม ทาราแผ่กระจายทั่วฟากฟ้ายายบื้อ อืม มันควรจะเป็น สุริยันขึ้นสูงลงต่ำ จันทราข้างขึ้นข้างแรม ทางดาราแผ่กระจายทั่วฟากฟ้า หรือเปล่านะ ฮ่าท่านอาจารย์ ยามใดท่านถึงจะออกจากการปิดด่านบำเพ็ญตนกันนะ เฮ้อาจารย์อาน้อยสวีเฉินของพวกเราอารมณ์ไม่ดีอย่างนั้นเหรอ ก็ไม่ใช่เพราะท่านไปบ่นวาจาไร้สาระเรื่องจิตมารให้อาจารย์อาน้อยฟังไม่ใช่หรือไง ขอบเขตกันลมปานจะมีของแบบนั้นอยู่ได้ยังไงกันเล่า ก็ไม่ใช่เรื่องไร้สาระไปซะทีเดียวนี่นะ สิ่งแปลกปลอมที่ปรากฏขึ้นในห้วงจิตวิญญาณหากไม่ใช่จิตมารแล้วมันจะเป็นอะไรไปได้อีกล่ะ เขาเพิ่งจะบรรลุขอบเขตกันลมปานขั้นที่สี่เท่านั้น เขาสามารถเรียนรู้เคล็ดวิชาไปมากกว่าครึ่งหนึ่งของตำราที่เขาสามารถเรียนได้แล้ว อีกทั้งเขายังแตกฉานในธาตุทั้งหมดภายในระยะเวลาเพียงแค่ปีเดียว จิตมารบ้านท่านสิเป็นแบบนี้ ถ้าใช่ข้าก็ขอมีบ้านสักสามสี่ตนเลย เฮ้ออาจารย์ปูโปรดปิดด่านเสร็จสิ้นในเร็ววันเถอะ ปัญหาของท่านอาจารย์อาน้อยนี้ไม่ใช่สิ่งที่พวกเราจะช่วยเหลืออะไรได้เลย อาจารย์ปู่บรรลุมรรคาของตนเองอย่างสมบูรณ์แบบแล้ว จวนเจียนจะบินทะยานสู่สวรรค์เข้าไปทุกที ยามที่ท่านออกจากด่านฝึกตน พิภพและสวรรค์คงจะสัมผัสได้ถึงตัวตนของท่าน ย่อมง่ายที่จะเรียกทันสวรรค์ลงมา ท่านฝึกตนมาเกือบสหัสวรรษ หากแบบลักทางสวรรค์ครั้งสุดท้ายได้สำเร็จ ท่านก็จะสามารถบินทะยานสู่ดินแดนเซียน เป็นอมตะไม่เสื่อมสลายโดยแท้จริง ถึงยามนั้นท่านและอาจารย์อาน้อยก็คงจะต้องแยกจากกันอย่างช่วยไม่ได้ ไม่อาจได้รับการสั่งสอนในฐานะอาจารย์กันอีกต่อไป โชคชะตาเป็นสิ่งที่ไม่อาจคาดเดาได้ ผู้ฝึกตนเช่นเราเข้าใจเรื่องนี้มาตั้งแต่แรกแล้ว ท้ายที่สุดแล้วสิ่งที่พวกเราสามารถพึ่งพาได้ ก็มีเพียงแค่จิตใจดั้งเดิมของตนเท่านั้น ศิษย์พี่วางใจเถอะ แม้อาจารย์อาน้อยจะยังเยาว์วัย แต่จิตเต๋าของเขาก็ใสกระจ่างนัก ผ่านไปอีกปีแล้ว ท่านอาจารย์คิดถึงบ้านเหรอขอรับ ถูกแล้ว ข้าคิดถึงท่านพี่ของข้า เขาไม่ได้ข่าวข่าวของข้าเลยตั้งแต่ที่ข้าออกจากหมู่บ้านมา เขาจะต้องเป็นห่วงข้ามากแน่ เขาเป็นเพียงคนเดียวในโลกนี้ที่ห่วงใยข้า อาถิงก็ห่วงใยท่านอาจารย์นะ ท่านปู่ ท่านน้า แล้วก็พี่นัวก็ห่วงใยท่านอาจารย์มากเช่นกัน ทุกคนในหมู่บ้านก็ด้วย อาถิง อย่าเอาลูกกรวดไปเปื้อนเสื้อคลุมของท่านอาจารย์สิ การที่ได้พบกับพวกเจ้าทุกคน นับว่าเป็นวาสนาของข้าจริงๆ ถึงเวลาหวนคืนกลับบ้านแล้ว